ผมลิเซตูแก้วสมิธ
แม่ช่วงหลังนี่มันสดเหลือหลายนะวันนี้ร้อยเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยสิบแปดครับ
วันนี้มีโอกาสชิงแชมป์ว่างอะนะวันนี้เจอกับสิงห์เอกมัยไม่เคยชก
ไม่เคย
เมื่อกี้มาเป็นไงบ้างน้ำหนัก
สบายครับ
พอดีเลย ซ้อมอยู่ที่
แก้วสำลี
กี่วันรอบนี้
ร้อยสามสามสาม
เราชกมวยมารวมๆร้อยกว่าไฟน้ำหนักน้ำหนักปล่อยๆเราเท่าไหร่
ร้อยออกไป ห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดครับ
ปีนี้เราอายุ
ยี่สิบสองปี
เราประเภทยังไง
ฝีมือ
ฝีมือนะเห็นไหมสิงห์เอกมัยในประเภท เดินเตะขาต่อยหมัดอะไรไงนะ
เหมือนกัน
อ่ะสามไฟหลังเราชนะกี่ไฟ
ชนะสามเอ้ยชนะทั้งสามไฟครับ
สามไฟล่าสุดที่เราได้แชมป์เมื่อก่อนเมื่อก่อนนั้นได้แชมป์อะไรมาเรา
เอ้ยมวยรอบครับบอยช็อปครับ
คาร์บอย ได้ไปกี่แสน
ได้สองแสน
สองแสนนะพอได้ จับจ่ายใช้สอยนะวันนี้เจอกับสิงห์เอกมัยนี่วางแผนยังไงดีวันนี้
ก็เหมือนเดิมว่าเตะซ้ายอะไร
ค่อยๆไปนะอ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
บุรีรัมย์
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์ในบุรีรัมย์
ก็ฝากช่วยเชียร์ชาวบุรีรัมย์ช่วยเชียร์ด้วยครับวันนี้ลิเซตูแก้วสำลีจะทำให้เต็มที่ครับ
โอเคขอโชคดีครับผม
ผมสิงห์เอกมัยศิษย์กำนันเหน่งครับ
วันนี้เราเจอกับฤทธิ์เสตูนะ
ครับผม
ก่อนหน้านี้เราเคยชกเขาไหม
ไม่เคย
ไม่เคยวันนี้ชิงแชมป์ว่างอะนะวันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยสิบแปด
วันเช้ามาเป็นไงบ้าง
พอดีครับ
ซ้อมอยู่ที่
ศิษย์กำนันเหน่ง
ก่อปลามกับพวกนี้นะไอ้ร้อยละบาทที่พลิกไปเนี่ยนะ
ครับผม
ชื่ออะไรนะที่ร้อยละบาทที่พลิกไป
เพชรเจ้าพระยา
เพชรเจ้าพญานะชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ตัวนี้เรา
หกสิบเจ็ดสิบได้ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเรา
ห้าแปดห้าเก้า
เราได้คุมกิโลได้
สี่โลได้
ได้เราชกมวยมาทั้งหมดเท่าไหร่นะ
หกสิบเจ็ดสิบได้
หกสิบสามไฟหลังเป็นไงผลงาน
ชนะหมด
ชนะรวดนะล่าสุดเราชกไว้ร้อยเลย
ร้อยยี่สิบแปด
วันนี้ร้อย
ร้อยสิบแปด
อ๋อนุ่นปล่อยชกไอ้นี่คือไอ้นี่เวทโอเคนะเราเป็นคนจากจังหวัด
ปล่อยปล่อยต่อย นครสวรรค์ครับ
เราฝีมือหรือว่าไฟเตอร์
ฝีมือครับ
ฝีมือนะเห็นไหมคู่ต่อสู้
เห็น
สไตล์ไหน
มีลูกเตะขาครับ
เราน่าจะบางกว่าเขาหน่อยนะ
ครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้
ชาวนครสวรรค์และชัยนาทช่วยเป็นกำลังใจให้เลยครับเย็นเที่ยงนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเค